สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับนะครับ มาฮอดแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับตัวเลขครับ ครับใกล้มือแล้วเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขครับเป็นของเก๋ใหญ่เป็นรัฐบาลครับ รัฐบาล งวดประจำวันที่ 17แหละครับ วันที่ 17 มกราครับ ครับก็เพิ่งมาได้มาฮอดแล้วครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับ ทางช่องก็ได้ ว่าจะได้รับแล้วครับสำหรับตัวเลข ครับ อันนี้เป็นชุดรัฐบาลไทยนะครับเด้อครับงวดประจำวันที่ 17ครับ ครับเอาเพิ่นส่งมาแล้วก็สิลงให้เพิ่นละครับเพราะว่า จอจันมือแล้วครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วครับ มาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะครับงวดที่แล้วของเจใหญ่เมืองทองครับของเพิ่นก็เข้าเต็มๆเนาะครับ ครับเพิ่นบ่อีหยังมากมายครับบนล่างเพิ่นว่าไปครับ สำหรับเลขตารางของเพิ่นเข้า3ตัว มา3ตัวเลยครับ คือเลขที่ออกเนาะครับเนาะครับเลขที่ออกกับ เลขบน3ตัวบน209 09บนครับ เลข2ตัว แล้วก็51ครับเลขล่างครับสำหรับเลขล่าง ครับ สวยงามครับ สำหรับเลขตารางของเพิ่น เก๋ใหญ่ให้ไปที่369 104ครับเลขออกในประมาณนี้เนาะครับเนาะครับมา3ตัวครับ1ก็มา0ก็มา9ก็มาครับ ขาด5ครับ แต่ที่นี่เนาะครับเนาะมาเบิ่งตัวเลขของเพิ่นเพิ่นให้บนล่างมาเลยครับ ชุดนี้เพิ่นเด่นมาตัวเดียวครับมา1เนาะครับ ให้เป็น1มาตัวเดียวเลยครับถือว่าโอเคแล้วครับถือว่าสวยงามครับ เลขสวยๆงามๆจังสิหายากครับ คือว่าน้อยนักน้อยหนาเป็นเลขสูตรเลขคำนวณที่เข้ามาตลอดแหละครับ ถือว่าโอเคครับ ครับก็บ่พลาดละครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นให้1มาครับเพิ่นจับมาก็41 51 16ครับ ตัวเก่งของเพิ่นก็เป็น41แหละครับ เลขกันนี่ครับเนี่ย40เพิ่นเบิ้ลมาให้อีกตัวหนึ่งครับ71 07ครับ07มันออก09 60ครับ ถือว่าเลข มาในลักษณะนี้ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นมี6คู่7คู่กับตัวกันครับ งามครับเนาะครับเบิ่งแล้วก็สวยงามตาดีครับสำหรับตัวเลขเลขสูตรเลขคำนวณนะครับนี่ครับ ครับบ่มีหยังมาต้องครับ คำนวณล้วนๆครับเพิ่นว่าเพิ่นจัดชุดใหม่มาเลยครับงวดที่แล้วนะครับ เป็นงวดวันที่2มกราเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลข3ตัวก็136 136 140 160 160 ครับ สามตัวหลุดครับ สามตัวหลุด ตารางก็มางามครับ สำหรับเลขตารางหกตัวครับ ชุดนี้ สำหรับชุดนี้ เพิ่นบ่เฮ็ดตารางมาครับ เพิ่นบ่ให้ตารางมา เพิ่นให้เป็นเลขวินมาเลยครับ เลขวิน เลขสี่ตัวมาครับ เอาสี่ตัวไปจับเอาครับ เพิ่นก็จับในสี่ตัวแหละครับ ของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ชุดนี้ เป็นงวดวันที่ 17 นะครับเด้อครับ เอาไปเบิ่งครับ มาเบิ่งตัวเลขของเพิ่น เพิ่นส่งมาแล้วล่ะครับ งวดวันที่เท่าใดล่ะ วันที่ 16 วันที่ 16 มื้อนี้วันที่ 14 15 ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วเนาะครับ จ่อจันแล้วครับ สำหรับตัวเลข สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านล่ะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ หาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่นะครับเด้อครับ แนะนำให้ไปเบิ่ง จับเบิ่งเอาลอตเตอรี่ครับ สำหรับตัวเลขสวยๆ งามๆ ครับ นี่เป็นงวดที่แล้วครับ สวยครับ 51 มาเต็มๆ ครับ หลุดไป 07 ครับ บ่มี 09 ครับ เอา ก็ยืนยันเนาะครับเนาะครับ ว่าของเพิ่นเดินทางมาจังใดไปจังใดครับ เอามาให้เอฟซีเบิ่งแหละครับ เพราะว่าตัวเลขก็ของเพิ่นก็มาดีแล้วครับ ครับ ชุดนี้เป็นของเจ๊ใหญ่ครับ วันที่ 2 วันที่ 2 ก็ผ่านไปแล้ว วันที่ 17 ล่ะครับ วันที่ 17 17 มกราเด้อครับเด้อครับ ใกล้แล้ว จ่อจันแล้ว 17 มกรา 68 ครับ พ.ศ. 68 ครับ เอา ชุดนี้ ชุดนี้เจ๊ใหญ่ให้เป็นเลขวินไปเลยครับ วินบนล่างไปเลย เอาบนล่าง เบิ่งไปนำกันนะครับเด้อครับ ติดตามไปนำกัน อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ บ่มีหลุดบ่มีพลาดครับ สำหรับเพิ่นให้มาแบบนี้ครับ จับมาให้มา มีสี่คู่ครับ มีสี่โตครับ มีสี่ตัวครับ เพิ่นสิเด่นให้อยู่ดอกครับ เพิ่นสิเก่งให้อยู่ ตัวใดเก่งของเพิ่น เพิ่นให้ไปที่ 3 3 3 4 3 4 8 3480 ครับ ครับ อันนี้เป็นเลขวินครับ วิน วินเอาเลยครับ วินเอาครับ ครับ เพิ่นให้มาแบบนี้ครับ จับคู่บนล่างไปเลยนะครับเด้อครับ บนล่างไปเลย จับคู่เอา มักบนล่างครับ สำหรับตัวเก่งของเพิ่นครับ เพิ่นเก่งไปที่ 4 ครับ ครับ ตัวเก่งของเพิ่นเด้อครับนี่ครับ เก่ง 4 ไปเลยครับ เก่ง 4 รอง 3 ครับ เก่ง 4 รอง 3 เพิ่นให้มาในลักษณะนี้ครับ เป็นรอง 3 นะครับเนาะ เอา สำหรับตัวเลขครับ พิจารณาเบิ่งครับ เก่ง 4 รอง 3 ครับ เอาเพิ่นจับคู่ให้มากะมีอยู่เลข 3 ตัวเพิ่นก็ให้มานำครับ บนล่าง เลขจับคู่ของเพิ่น 3 ตัว 3 ตัว 2 ตัว เลข 2 ตัวเพิ่นให้ไปที่ 441 41 48 อันนี้บนล่างไปเลยครับ 40 40 81 81 มีหมดคู่โตอยู่นี่ครับ 40 48 81 นี่ครับ จับเอาครับ เพิ่นว่าจับเอาครับ มักกะจั่งว่ากันเนาะครับเนาะ ครับ เลขบ่หลายตัวครับ แล้วก็เลข 3 ตัว 3 ตัวเพิ่นให้ไปที่ เพิ่นมีสองหางครับ เพิ่นจับมาสองหางหนึ่ง 841 841 160 841 160 40 ครับ เก่งหมดคู่โตเพิ่นว่าครับ โอ้ เพิ่นมาให้ห้าตัว ห้าตัว ห้าคู่ครับ แล้วก็ 34 34 ครับ อันนี้เป็นชุดของเจ๊ใหญ่ครับ ตัวเลขงามๆ ครับ ชุดนี้เพิ่นบ่ให้ตารางครับ เพิ่นบ่จับตารางมาเนาะครับเนาะ ครับ เอาเลขวิน 3480 ครับ ตัวเก่งของเพิ่นครับ อันนี้เจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เมืองทองครับ เมืองทองธานี ตลาดเมืองทองครับ ตลาดเมืองทองครับ ครับ เอาแคปหน้าจอได้ครับที่นี่ ครับ ตัวเลขสวยๆ งามๆ ครับ จากเจ๊ใหญ่ครับ ครับ บ่มีโค้งสุดท้ายแล้วครับ ครับ ว่ายาวกันไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขครับ บนล่างครับ สำหรับเลขวิน เลขวิ่งครับ เลขวิ่งเพิ่นไปที่ 3 4 8 0 ครับ ตัวเด่นของเพิ่น เก่งของเพิ่น 4 ครับ รอง 3 ครับ เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขครับ มีห้าคู่ครับ เลขสองตัวมีห้าคู่ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับผู้มักครับ สำหรับลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ สนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ ครับ เงินทองสิบ่รั่วไหลครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องแล้วครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สวยๆ งามๆ ครับ เอามาต้อนมาฝากครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ